สวัสดีค่ะ วันนี้ได้สั่งเครื่องชงกาแฟมาค่ะ เขาเรียกอะไรนะดริปเหรอป๊าป๊า
อืมดิบ
ค่ะ แล้วก็สั่งช่วยเหลืออุดหนุนคุณตาคุณยายแล้วก็ผู้พิการนะคะ แล้วก็ซื้อกาแฟมาด้วย กาแฟเขาอร่อยนะคะรสนุ่มๆ มันจะยังไงอะมันแบบมันละเอียดนุ่มค่ะ แต่ถ้าทานมันมันจะไม่เหมือนรสกาแฟทั่วไปอะค่ะ มันจะหอมๆนุ่มๆ ถ้าทานไม่ขมก็ใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงนะคะ อร่อยเลยค่ะ ดีลดน้ำหนักได้ด้วย หอมแบบละมุนละมุนนะคะ ของคุณตาคุณยายนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ อันนี้แม่ลองสั่งมากิน ก็อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ขมปีแบบกาแฟทั่วไปอ่ะ เราใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงเนี่ยค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะ กาแฟเนี่ย
แม่แม่ลองเทน้ำใส่หน่อย
อ่ะลอง เนี่ยค่ะ เขาจะค่อยๆหยด นั่งชิวๆอะค่ะ นี่หยดออกมาทีละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้หอม มันจะหอม บรรยากาศมันจะหอมกลิ่นไม้ไผ่อ่ะ
อ่า
คือรสชาติดีงามค่ะ
เออ
อร่อย ฝากกดติดตามด้วยนะคะกด subscribe แล้วก็ฝากอุดหนุนคุณตาคุณยาย
ฝากอุดหนุน
แล้วก็ผู้พิการด้วยนะคะ